อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
ครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแบนเกมเชนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Survivalists นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาต่อเกมนี้กันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็เริ่มสร้างกำแพงบ้านแล้วนะ เห็นไหมเป็นกำแพงหินเลย โอ้โห เรียกกันได้ว่ารับรองจะต้องมีความแข็งแกร่งอย่างแน่นอนครับผมเอ้ยนี่ผมก็ได้ทำการอัปเกรดกำแพงนะครับผมเป็นหลายระดับเลยนะ นี่มีหน้าต่างด้วย แล้วก็มีประตูบ้านด้วยนะ นี่ที่สำคัญครับผมมีกำแพงเหล็กด้วย แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะ craft ได้นะตอนนี้ เพราะว่าเหล็กมันหายากมากๆเลย โอเคใน part นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างกำแพงนะครับผมเอาให้เสร็จเลยนะเอ้ยแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับผมยังขาดทรัพยากรอยู่นะเดี๋ยวดูซิปุ๊บขาดอะไรครับผมก้อนหินนี่ผมใส่เข้าไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ขาดในส่วนของดินครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องหาพนักงานขุดดินก่อนฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะใครจะเป็นพนักงานขุดดินกันนะคนนี้เป็นพนักงาน craft ของฮะ ใครดีเอาใครดีครับผมเอาใครดีใหม่เหรอใหม่เขาเป็นใครครับผมใหม่ว่างงานเอาใหม่เป็นพนักงานขุดดินดีกว่านะผมว่านะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องเอาพลั่วมาก่อนนะแล้วก็หาใหม่ก่อนครับผมนี่แหละฮะขั้นตอนที่จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับผมในการสั่งลิงนะเพราะว่ามันจะมั่วมากเลยครับผมก่อนอื่นหาใหม่ก่อนใหม่เหรอ โยนกล้วยให้ใหม่คนเดียวนะพยายามอย่าโยนให้คนอื่นนะครับผมไม่งั้นมันจะงงนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องโยนพลั่วก่อน โยนพลั่วให้ใหม่ก่อนอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บใหม่รับพลั่วไปแล้วก็ใหม่ศึกษาโอเคใหม่ตามมา ใหม่มาขุดดิน นี่ขุดตรงนี้ โอเค ทีนี้ใหม่ก็จะขุดดินนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องหาพนักงานเก็บดินนะครับผมแล้วก็เอามาโปะที่กำแพงหินตรงนี้นะฮะเฮ้ยใครดีนะตอนนี้ใหม่ขุดดินอยู่ใช่ไหมเอาเป็นพิกเซลดีกว่าไหม พิกเซลดีกว่าพิกเซลนี่เป็นพนักงาน craft เอ้ยตอนนี้เขาว่างงานอยู่นี่หว่าพิกเซลดีกว่าผมใช้พิกเซลเป็นพนักงานเก็บดินนะฮะปุ๊บมา ล้อมวงก่อนแพรบ ต้องใจเย็นๆนะครับผมเวลาสั่งลิงฮะไม่งั้นมันจะมั่วมากเกมนี้พิกเซลอยู่ไหนพิกเซลไปไหนเนี่ยพิกเซล เฮ้ยพิกเซล นายไปไหนคนนี้ปะไม่ใช่นี่น้องกายครับผม พิกเซลไปไหนนะ หาพิกเซลก่อนเอาพิกเซลไปไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ เอาตายห่าละลิงเยอะโอ้โหลำบากแท้คนนี้ใหม่ ปุ๊บ ไหนวะพิกเซล เฮ้ยเดี๋ยวผมไปตามหาพิกเซลก่อน พิกเซลนายอยู่ไหนเอ้าที่มาแล้วสองตัวนี้จะเป็นบริการของผมนะฮะนี่จะคอยตามไปทุกที่เลย เอาดูดิพิกเซลแม่งเที่ยวไกลที่ป๋งเลยเฮ้ย เอ็งมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย ไหน พิกเซลอยู่ไหนอ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้โหพิกเซลนายมันทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยวันนี้ก่อนพิกเซล โอเคครับผม เขารับรู้แล้วฮะ ก่อนอื่นนะครับผมเราจะให้พิกเซลปุ๊บเรียนรู้ทักษะก่อน ปุ๊บ โอเคตามมาพิกเซลนายจะต้องไปเก็บดินนะแล้วก็ช่วยกันสร้างกำแพงบ้านให้เสร็จนะ ตามมาตามมาตามมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับผมนี่ก็ขุดใหญ่เลย <laughs> ขุดใหญ่ครับผม ปุ๊บนี่พิกเซลเก็บดินมาแบบนี้นะ โอเคแล้วก็เอามาใส่ที่กำแพงแบบนี้ อย่างนี้ใส่เข้าไป โชเดะ ทำเป็นไหม พิกเซลปฏิบัติงานแล้วฮะ คนนี้ก็จะมีหน้าที่ขุดคนนี้ก็จะมีหน้าที่เก็บดินนะครับผมมาโปะที่กำแพงแล้วก็จะมีพนักงานสร้างด้วยนะพนักงานสร้างคนไหนคนไหนเป็นคนสร้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะที่จริงน้องกายนี่น่าจะเป็นพนักงานสร้างนะเนี่ยทำไมเขาไม่ยอมสร้างครับผม คนนี้เป็นน้องกายเปล่าผมขอดูก่อนฮะ เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวน้องกายคนนี้แน่ๆเลย อ๋อน้องกายคนนี้ เฮ้ยอ๋อตำแหน่งเขาว่างนี่ใช่ไหมไม่น่าทำไมเขาถึงไม่ยอมสร้างโอเคน้องกายมาเนี่ย น้องกายอยู่ไหนน้องกาย โอ้โหเฮ้ยลิงแม่งเยอะแม่งสั่งยากกันเนี่ย น้องกายโยนกล้วยน้องกายนะครับผม น้องกาย น้องกายคนเดียวนะน้องกายมาสร้างเร็วๆๆน้องกายมาตรงนี้ นี่ โอ้โหเฮ้ยแค่ กว่าจะสอนน้องกายได้ผมว่าน้องกายน่าจะไอ้นี่ก่อนว่ะการเรียนรู้น่าจะจบก่อนครับผม อ๋อนี่เขาทำได้แล้วนี่เห็นไหมโอเคครับผมนี่น้องกายเป็นคนสร้างนะครับผมไอคนนี้เป็นเด็กเติมดินนะฮะไอ้นี่เป็นนักพนักงานขุดเอ้ยขุดไปเรื่อยๆโอ้โหเป็นไงครับผมตอนนี้บ้านของเรานะครับผมเริ่มเป็นระบบแล้วนะเฮ้ยเยี่ยมไปเลยนี่สังเกตนะครับผมตัวนี้ก็จะไปหยิบของจากในกล่องเองนะครับผมแล้วก็มาแปะที่กำแพงนะฮะนี่น้องกายก็จะมีหน้าที่คราฟไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหเริ่มเป็นระบบระเบียบคนนี้ก็จะมีหน้าที่ในการคราฟของที่อยู่ในโต๊ะนะครับผม เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับผม เฮ้ย ไม่ ใส่อุปกรณ์ใหม่พังวะเฮ้ย อุปกรณ์ใหม่พังครับผมเราต้องคราฟอุปกรณ์ให้ใหม่นะฮะ ไหนดูซิปุ๊บตรงนี้ขาดอะไรครับผมขาดในส่วนของอันนี้เติมไปได้เติมไปครับผมแล้วก็ เอาหินใส่นะฮะ ปุ๊บเอาหินมา ใส่เข้าไปปุ๊บคราฟอุปกรณ์ให้ใหม่ก่อนอ้าวพนักงานคราฟจัดการนี่เห็นไหม เยี่ยมไปเลยเฮ้ยอันนี้เราต้องทำด้วยว่ะอันนี้เราต้อง cancel ตรงนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็ เอาเป็นที่ขุดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ พลั่วค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเก็บพลั่วมาก่อน มา โยนจัดการ ขุดต่อ ขุดต่อไหมต้องขุดต่ออ้าว ก็ให้พลั่วไปแล้วไง เดี๋ยวก่อนนะผมว่าเราโยนอะไรผิดหรือเปล่า โยนผิดโยนค้อนให้มันไอ้บ้าเอ้ยนั่นไปโยนค้อนให้มัน อันไหน คนไหนอ๋อคนนี้ใหม่ใช่ไหมต้องโยนพลั่วให้เขานะครับผมปุ๊บแล้วเอาค้อนขึ้นมาเฮ้ยนั่นแหละ เริ่มขุดต่อนะครับผมตอนนี้ลิงของเราเริ่มเป็นระบบระเบียบแล้วเยี่ยมไปเลยเฮ้ยพนักงานเติมฟืนไม่เห็นมีใครมาเติมฟืนให้เราเลยให้ตายเถอะจุดเองก็ได้วะไม่มีไม้นี่หว่า ไม่มีไม้เหรอเดี๋ยวไปหาไม้ในหีบได้อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไม้เรามีอยู่โอ้เยอะ เยอะครับผม โชะ นั่นแหละ มันมีลิงบางตัวไม่ยอมทำงานนะครับผม เฮ้ยอันนี้ก็เป็นปัญหาของเกมนี้มากๆเลยเนี่ยงงจริงๆเดี๋ยวดูซิ คนไหน ว่าอุปกรณ์มันน่าจะเสียหายนะก่อนอื่นปุ๊บต้องเล็งดีๆนะ เล็งดีๆเองใช่ไหมเอาค้อนไปแจกค้อนแจกค้อน อ๋อนี่ไงเขาก็เริ่มสร้างแล้วนะเห็นไหม อ๋อมันเหมือนกับว่ามันต้องปล่อยให้เขาทำเองอะครับผม บางทีเราก็แบบ เหมือนไม่ทันใจเราครับผมแต่ที่จริงเขาก็ทำงานอยู่นะแต่ว่ามันจะทำแบบค่อยๆทำไปเรื่อยอะไรเงี้ย นี่เก็บนี่มาแล้วก็เอาไปใส่เตาดูนะ ปึ๊บ ทำเป็นไหมเนี่ยทำเป็นไหมเนี่ย เหมือนกับมันจะทำเป็นนะแต่มันไปทำอย่างอื่นนะครับผมมันไม่ทำสิ่งที่เราต้องการให้ทำอะฮะเห็นปะ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยอะไรมันวะเนี่ยโอเคเอ้ยทำไงได้ก็ผมทำงานกับลิงก็ต้องทำใจนะครับผมมันจะดื้ออย่างเงี้ยนะฮะโอเคนี่โยนทิ้งไปเดี๋ยวมีคนมาเก็บแทนนะฮะ นี่มาจุดไฟให้ซะงั้นดูเด็อัมพลมึงมั่วมากนี่ก็คราฟไป เร็ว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  ช่วยคราฟดีไหม จะดูนะครับผมแผ่นหินออกมา ปุ๊บมีคนเก็บไหมมันต้องมีคนเก็บสิ ใคร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บแล้วก็ไปแปะ นั่นแหละแล้วไม่มีคนมาเราไม่มีคนเติมนะเว้ยไม่มีคนเติมอัมพลไม่มาเติมอะฮะ ยังไง ตกลงนี่ผมต้องเติมเองใช่ไหมเนี่ยโอเคเติมเองก็เติมเองไงหายหวังพึ่งไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้ววะ <laughs> โอเค มาไม่งั้นงานไม่เดินแน่ๆครับผมงานไม่เดินแน่ๆโอเค อ่ะเติมเองก็ได้ปะไม่งั้นงานไม่เดินแน่ๆครับผม โอเค มาอ่ะคอยเติมให้มันนะครับผมแล้วก็ให้นี่ครับ ตรงนี้ด้วยอ่ะ เติมให้อ่ะ เติมให้ใครมีหน้าที่คราฟก็คราฟไปนะเดี๋ยวคอยเติมของให้มันนะฮะ นั่นแหละ เตาข้างบนก็เผาได้อีกนี่หว่าเดี๋ยวกันปุ๊บ ลืมไปเลยโถยเอาอันนี้มา เติมของให้ ผมต้องให้อัมพลเปลี่ยนหน้าที่แล้วว่ะให้มาคราฟของดีกว่าเพราะระบบเติมของในเกมนี้มันยังมีปัญหาในพวกเอาของมาเติมตามโต๊ะเนี่ยแต่ว่าถ้าของเติมตามสิ่งก่อสร้างพวกกำแพงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับผม งั้นปุ๊บผมจะให้อัมพล ไปคราฟของแล้วกันนะ มา เนี่ยป่ะไม่งั้นมันจะยืนงงแบบเนี้ยอัมพลอยู่ไหน อัมพลมานี่ ค้อนแจกก่อนปุ๊บค้อนแจกอัมพลก่อน ค้อนไป รับค้อนไปแล้วก็กดเรียนรู้นะอัมพล โอเคอัมพลตามมา คอยใส่ของให้มันแล้วกัน นี่ใครวะเนี่ยนี่อภิชาตินะครับผมอภิชาติอยู่ไหนวะ อภิชาติคราฟของอันนี้สร้างบ้านนะฮะ พิกเซล พิกเซลอยู่ไหน โอ้เหมือนจิ๊บป๋งเลย พิกเซลเว้ยพิกเซลอยู่ไหนเว้ยเฮ้ย ไอ้นี่เหรอโอเคโอเคงั้นเองมีค้อนไหมไม่มีค้อนเหรอเดี๋ยวแจกค้อนก่อนนี่ไงแจกค้อนก่อน โอ้ยของเต็มไอ้บ้าเอ้ยอ่ะโยนตรงนี้ทิ้งไปก่อน พิกเซลไปไหนพิกเซลไปไหน อันนี้พิกเซลป่ะโอเคพิกเซลนะฮะ แจกค้อนพิเซลแล้วก็ น่าไปแจกกล้วยให้ตัวนี้อีกโอ้ยปวดหัวชิบหาย โอ้ยตายแล้ว ไหนวะมั่วไปหมด <laughs> โอ้ยโอเค ไอ้ใหม่มึงมานี่ ไอ้ใหม่โอ้โหแล้ว มึงแยกย้ายกันไปทำงานของมึงกันได้ไหมเนี่ยโอ้โหมัน อะไรเนี่ย ให้บริการตามก็พอไอ้พวกเองไม่ต้องตาม คือที่จริงอ่ะมันน่าจะสั่งงานจากตรงนี้ได้นะเว้ย มันติดอยู่ตรงที่เวลาเราจะสั่งงานให้เรากดตัว Q อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเวลาโยนกล้วยปุ๊บแทนที่จะโยนตัวเดียวเนี่ยผมคิดแค่ตัวเดียวไม่สึกโยนให้อีกตัวหนึ่งมันกลายเป็นแบบระบบงานที่เราวางไว้ทั้งหมดเสียหายหมดเลยโอ้ตายแล้วอ่ะใหม่ เล็งดีๆเนี่ยใหม่นะ ใหม่เอาค้อนไป ใหม่ เรียนรู้โอเคเยี่ยมมากใหม่ทำดีมากใหม่ตามมา ใหม่คาบของ ใหม่คาบของนะใหม่คาบของดูนะ โอเคเราไม่ต้องคราฟจนเสร็จก็ได้นะครับผม อันนี้เติมของให้ โอเคใหม่มาครับเยี่ยมอย่างนั้นแหละดีมาก ผมว่าไอการเติมของเนี่ยเราเป็นคนเติมให้มันดีกว่าแม่งป่วน แม่งเติมเองไม่เป็นครับผมเนี่ยอย่างเช่นถ่านเนี่ยป่ะมันก็ไม่มาเติม เราต้องไปหยิบถ่านจากในกล่องนะครับผมแล้วก็มาเติมให้มันไหนว่าถ่านอยู่กล่องไหนวะเนี่ย ถ่านอยู่กล่องนี้ เดี๋ยวเติมถ่านให้ก่อน ปึ๊บ เติมถ่าน โอเค แล้วก็ต้องเอาดินมาใส่ด้วยนะ อันนี้ดินใช่ไหมเนี่ย ดิน15เอามา ปึ๊บ โอเคครับผม เอาเสร็จยังกำแพง ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเหลืออีก3อันนะฮะ โอ้โหวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยกำแพงบ้านผม เอาดินใส่ ปึ๊บนั่นแหละใครมีหน้าที่คราฟก็คราฟไปนะ ตรงนี้คอยเติมให้ ไอ้ที่ผมจะคำมาเยอะแยะทำไมวะเนี่ยไอ้ <laughs> พวกเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเราเปลี่ยนบ้างนะครับผมเอาไปทำอย่างอื่นบ้างเอาเป็น เอาค้อนไม้ดีกว่ามันทำง่ายครับผมไม่ประหยัดทรัพยากรด้วย เพราะว่าตอนนี้เราต้องสร้างบ้านเยอะนะฮะต้องใช้ค้อนเยอะ นั่นแหละปุ๊บ ไม้มาเติมตรงนี้นะฮะ ปั๊บใส่เข้าไป นั่นแหละ ให้มันได้อย่างงี้สิ นั่นแหละปล่อยมันทำไปนะครับผม โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวกินข้าวก่อนจุดไฟจุดไฟ ไอคนที่มีหน้าที่จุดไฟมันก็ไม่ยอมจุด <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยโอเคไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยก็มีคนช่วยเราปะไม่ต้องทำเองหมดทุกอย่าง จุดไฟเพิ่มแสงสว่างในบ้านก่อน เฮ้ยลำบากแท้ๆเนาะเกิดมาเป็นคนเลี้ยงลิงเนี่ย ให้ตายเถอะ นี่บริการผมครับผมโอ้โหโคตรเท่2ตัวเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยแค่2บล็อกเองเนี่ยเฮ้ยผมต้องทำประตูบ้านด้วยนี่หว่า มันต้องมีประตูบ้านด้วยนะ ประตูบ้านดูซิอันนี้อ่ะโอ้โหต้องใช้เหล็กด้วยว่ะ พอมีอยู่นะครับผมเหล็กผมเฮ้ยประตูบ้านอันนี้เดียวเอง เป็นประตูแบบไหนแบบนี้เหรอ ประตูอันเดียวแล้วกันเนาะ โอเคเป็นประตูแบบนี้แล้วกันนะ ใช้ไม้แผ่นนะครับผมแล้วก็บานพับนะฮะแล้วก็ในส่วนของเหล็กนะฮะประตูนี่ผมทำแค่อันเดียวก็พอแล้วมั้ง ปึ๊บเพราะมันไม่ใช่ประตูแบบบานใหญ่อะมีหน้าต่างด้วยว่ะ มีหน้าต่างด้วยอ่ะกดโหมด F แล้วกันกด ทำลาย ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะสร้างใหม่นะฮะ แล้วก็เอาเป็นกำแพงหินต่อมาตรงนี้ โชว์เอาเป็นประตูแบบนี้อันเดียวนะฮะ แล้วก็ผมจะทำในส่วนของกองไฟ วางไว้ตรงนี้มันจะได้แบบมีความสวยงามตรงหน้าประตูบ้านเราอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวให้เด็กๆมาทำกันเอง อันนี้เขาต้องการก้อนหินนะฮะโอเค ไอ้นี่ก็เติมนะเนี่ยเห็นไหมมันก็เติมของให้แล้วนะ เห็นปะ เนี่ย มันก็เติมให้เรานะเนี่ยมีอะไรมันก็มาเติมให้เรา บางทีมันก็ทำบางทีมันก็ไม่ทำอ่ะผมละงง คือผมสังเกตนะคือไอ้ตัวไหนที่เป็นคนเติมของพวกการสร้างบ้านเนี่ยมันจะทำงานเว้ยแต่ว่าไอ้พวกที่เติมของการคราฟบนโต๊ะเนี่ยแม่งไม่ค่อยทำงานครับผมเกมเนี้ยมันน่าจะเป็นบั๊กหรือว่าเป็นความไม่สมบูรณ์ของตัวเกมอะฮะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสร้างบ้านเนี่ยปะมันเติมเองสร้างเองเลยแต่เรื่องของการคราฟเนี่ยปะผมรอตั้งนานก็ยังไม่มีคนมาเติมให้สักทีเนี่ยแล้วต้องมานั่งเติมเองนะฮะ สร้างหุ่นฝึกวิชามาแล้วฮะเอ้ยอย่าเพิ่งเก็บไอ้บ้าจะใช้เอามาก่อนโอ้โหไอ้นี่ก็ขยันเกิน มา เอามาใช้ก่อนนี่หุ่นฝึกวิชาของผม ต้องมาวางไว้ตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะ วางไว้ตรงนี้ดีกว่าปุ๊บ แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะแจกไว้ให้กับทุกคนกันนะตอนนี้ ผมมีบอดี้การ์ดอยู่4คนนะครับผม1 2 3 4นะฮะพวกนั้นผมจะให้มันถือกระดูกแล้วกันแล้วก็คอยอาศัยอยู่ที่บ้านนะฮะ พิกเซลอยู่ไหนพิกเซล พิกเซล พิกเซล แน่ อะไรของมันวะ ผมคลิกพิกเซลสืบไปโยนให้ตัวอื่นอ่ะมันงงมากอะครับผมบอกไว้เลย เล่นไปเล่นมานี่ผมเริ่มจะปวดหัว ไอ้ <laughs> ชิบหายเอ้ย เดี๋ยวกันนะใครเอาดาบไปไอ้กายเอาดาบคืนมาอ่ะนะผมเล็งกายนะ ปึ๊บดีมาก แน่ไอ้นี่เอาดาบไปเก็บอีกเอามานี่โอ้ยคนเขาจะใช้ มารวมตัวกันอีกทีหนึ่งปึ๊บ ดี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  พิกเซลถือกระดูก ใหม่นี่เป็นบอดี้การ์ดเรานะครับผมอภิชาติ เดี๋ยวนะ สมศักดิ์วิลเลียมใหม่ พิกเซล พิกเซลพิกเซลเป็นบริการเราเอาดาบไปนะโอเคโยนให้มันถูก แล้วก็ใคร อภิชาติเอากระดูกไป ดันไปโยนให้นี่อีก โยนให้กาย ห่วย แน่ นี่ใครเดนิส แน่เราไปโยนให้นี่อะไรของแม่งวะ โอ้ตายแล้วผมละท้อจริง <laughs> อีบ้าเอ้ยโคตรมั่วเลย ก็จะหยิบลากมาใส่ก็จบนะมันจะทำให้แบบไอ้นี่ทำไมวะ มาอภิชาติ มามึงล้อมดีๆนะต้องเล็งดีๆนะผมว่าผมเล็งดีแล้วนะ ไอ้นี่ เล็งนะนี่นะอำพลนะเอากระดูกไปนะ อภิชาติไหนอภิชาตินี่โอเคมา อภิชาตินี่นะเล็งนะ อภิชาติอยู่นี่นะเล็งอภิชาตินะ ปึ๊บ นะสึกไปโยนให้นี่โยนให้วิลเลียม มันเป็นอะไรมากปะเนี่ย แน่ไอ้นี่เอากระบองไปเก็บโอ้ยปวดหัวจะแตกอยู่แล้ว ห่วย ราคา อภิชาติมันกระดูกไป กระดูกนั่นแหละ ดูแต่กว่าผมจะได้ออกไปไหนก็ผม <laughs> ต้องมานั่งรบกับลิงอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยโอเควิลเลียม วิลเลียมใหญ่วิลเลียม วิลเลียมไอ้วิลเลียม วิลเลียมเอากระบองเหล็กไป วิลเลียม ถูกต้อง เนี่ยไอ้นี่เอากระดูกไปเก็บอีกขยันเกิน ขยันเกินเอามันนี่มา ปึ๊บ มารวม ผมว่าเราต้อง cancel งานให้หมดก่อนปึ๊บให้มันแบบไอ้นี่ใหม่แล้วก็ เรียกลมพลใหม่นะครับผม อัมพลกระดูกนะ ผมคลิกที่อัมพลนะเคยดูนะ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็เหลือเดนิสจะไม่มีอาวุธใช่ไหมเดนิส มาล้อมเดนิส ดูนะผมจะคลิกเดนิสนะชัวร์ๆนะ ปึ๊บ ให้มันได้อย่างนั้นเด โอเค มารวมตัวก่อนมาฝึกวิชาก่อน ปึ๊บปึ๊บ รวมตัวฝึกวิชามาไม่ครบอีก มาเร็ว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  เฮ้ยคืนนี้คือจันแดงนี่หว่าต้องมีคนมาบุกนะฮะ มาแล้วจันแดงก็จันแดงครับฝึกวิชาก่อนทุกตัว นี่ฝึกตรงนี้สิ นั่นแหละ โอเค พร้อมที่จะลุย ใคร มันจะมา ใครมันจะบุก ไหน ขอดูหน้าเดี๋ยวนี่ไงเนี่ยตัวนี้เหรอ สังหารมาดิครับ มาดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลืมกินข้าวชิบหาย โอ้ยทำไมมันเหนียวจังวะ เฮ้ยไม่หนังเหนียวจังอะ โอ้แตก เฮ้ยทำไมรอบนี้ไอ้ตัวนี้มันหนังเหนียวจังวะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ผมมีกับข้าวอยู่2นะครับผมเอากับข้าวไปด้วยปลาลุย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  ทุกคน มาเร็วมาเร็ว ไปโอ้โหมาเพียบบอกว่าเลยว่ามาเพียบ ปุ๊บ ออกเดินทาง นี่เดี๋ยวจะเดินทางไปซื้อของนะครับผม ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวกันนะ ปุ๊บ ไปต่อไปต่อ ไป นี่ เฮ้ยผมชอบบทเพลงมากเลยนะครับผมเวลาล่องแพเนี่ย เฮ้ยผมว่าเกมนี้นะเว้ย ถ้าจะให้มันแบบโคตรๆมันจะต้องมีเรือโจรสลัดแบบขนาดใหญ่แล้วก็มีการยิงปืนใหญ่เฮ้ยแต่ว่าไม่แน่นะเพราะว่าเวลาเราไปล่าสมบัติสังเกตมันจะมีหีบที่แบบมีกระสุนปืนแคนนอนเห็นไหมมีกระสุนปืนใหญ่อย่างเงี้ยเอ้ย เราอาจจะเป็นกัปตันโจรสลัดแล้วก็มีแบบฝูงลิงเป็นพวกกาลสีก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยเข้าท่าอยู่นะ ปึ๊บไปล่องแพไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะตามไปซื้อของนะโอ้โหดูดิครับผม แม่ปลาเล็กปลาน้อย หยุดได้ไหมหยุดได้ครับผมเปิดแผนที่ก่อน โอ้โหไกลเหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไปผมจะมาจุดเนี้ย เอาแล้วกด mark ได้นี่หว่า กด mark ได้ โอเค เดินทางต่อครับผม มาจุดไว้เรียบร้อยแล้วไป เฮ้ยถึงไหนแล้ววะโอเคเช็คแผนที่ก่อนนะครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว ไป ปึ๊บตามไปซื้อของนะครับผม นี่ แผ่นดินอยู่ไหน เจอแล้วเจอแผ่นดินแล้วเจอแผ่นดินแล้วครับผมดินแดนใหม่ว้าว นี่จอดตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้เลย นี่ไงร้านขายของอยู่ตรงนี้โอ้โหเหมาะเลยฮะ นี่ สวัสดีเฮียผมแวะมาซื้อของครับ สวัสดีสวัสดีไอ้นี่บ้านคนป่าปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งปะทะนะลูกน้อง ซื้ออะไรดีวันนี้ โหเงินก็เยอะอยู่นะ ซื้ออะไรดีปะ ผมอยากได้หีบวันนี้มันไม่ขายหีบหรอ อยากได้หีบอ่ะโอ้ยหาลุงนี้แบกหีบมาดีกว่าวะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีดอก คนป่าบุกบ้านไอ้ห่ากูล่องแพมาสกายคนป่าบุกบ้านกลับดิครับ โอ้กลับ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  กูจะบ้าตาย อยู่ตั้งนานแม่งไม่มา <laughs> โอ้ย ป่านนี้ชิบหายไปแล้วบ้านกูสาสร้างตั้งนาน <laughs> กลับด่วนเลย เอาด่วนด่วนด่วน ชิบหายแล้วบ้านพังหมดแล้วป่านนี้ โอ้โหแล้วอยู่บ้านตั้งนานคนป่าแม่งไม่มาเว้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็หมายความว่าเกมนี้คือเราไม่สามารถที่จะละทิ้งบ้านได้เลยนะก็คือถ้าหากเราจะไปสำรวจเกาะอื่นก็ต้องย้ายบ้านตามไปด้วยอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะพังอะครับผมก็คือคนป่ามันจะจ้องทำลายบ้านเราอย่างเดียวเลย เอ้ยให้ตายเถอะ ต้องปรับแผนใหม่ครับผมต้องปรับแผนใหม่ก็คือถ้าเราจะไปสำรวจดินแดนแห่งใหม่ปุ๊บเราก็ต้องย้ายบ้านด้วยอะว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะกับการสร้างบ้านใหญ่เลยจริงๆโอ้ แล้วมันก็ไม่ได้มีวันบอกด้วยว่าวันไหนคนป่ามันจะบุกวันไหนคนป่ามันจะไม่บุกอะไรอย่างเงี้ยมันมีแค่วันพระจันทร์แดง วันพระจันทร์แดงก็คือวันที่มันจะมีสัตว์มาบุกทำลายบ้านเราครับผม แต่มันไม่ใช่วันที่คนป่าบุกอะฮะ ให้ตายเถอะ อ่ะกลับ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  กลับก่อนด่วนเลย ผมว่าพังหมดนะฮะ พังหมดแล้วป่านเนี้ย โอ้ตายแล้ว ไหนไปหมดยังวะ ไปหมดยัง เอาละครับไหนใครบุกบ้านตู ลุยเลยครับเอ้ยกินข้าวก่อน ลุยเด้ ไหนล่ะอ้าวยังอยู่นี่หว่าเอานี่กำแพงพังไปแล้วอะ อะไรมันมาแค่นี้เหรอ เฮ้ย เอ้า โอ้กำแพงบ้านแหกเลย ตายละ เฮ้ยผมว่ามันไม่เหมาะกับการแบบสร้างบ้านใหญ่จริงๆว่ะเราต้องย้ายไปเรื่อยๆคือถ้าหากว่าเราแบบย้ายถิ่นฐานก็ต้องย้ายบ้าน อะไรประมาณนี้นะครับผมหรือไม่ก็ต้องให้ลิงเฝ้าบ้าน เอ๊ะหรือว่ายังไง แล้วลิงมันก็ไม่ยอมเฝ้านะเว้ยถ้าหากเราตั้งโหมดเนี่ยเราตั้งโหมดต่อสู้ปุ๊บมันจะตามเรา ถ้าเราตั้งโหมดอื่นปุ๊บมันก็จะง่อยไงมันก็จะไม่ต่อสู้ เอ้ย มันไปไหนกันหมดไอ้คนป่าเนี่ยฮะ ไอ้บ้าเอ้ยตามล่ามาเด้ ไหนดูเด้เปิดแผนที่ดูเด้มันอยู่ไหน แม่งหายด้วยครับผมคนป่าแม่งวาร์ปล่ามันล่ามัน เดี๋ยวไปดูของในหีบเด้ป่านนี้ของหายมาแล้วมั้งเนี่ย ดูเด็กกำแพงอุตส่าห์สร้างตั้งนานนะเนี่ยแป้งพังเลยอ่ะ เออ โอเค มีอะไรหายปะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรหายมั้ง โอ้ให้ตายเถอะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว part หน้าผมต้องปรับแผนใหม่ว่าเราอาจจะต้องย้ายบ้านไปทั้งหลังเลยฮะ สร้างกำแพงบ้านตั้งนานนะครับผมโดนคนป่าบุกปุ๊บแหกเลยครับ <laughs> ดีมันไม่มาตีที่นอนแล้วนะเนี่ย โอเค ก็ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย